สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 12 ตุลาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายบางกะปินะครับก็มีเพลงร้องให้ฟังนะครับเป็นสโลแกนของเสี่ยสมหมายนั่นเองนะครับชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา 6:15 เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย VIP Thailand Number 1 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 ทักมาได้เลยนะครับเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับตอบโจทย์คุณได้ทุกคำตอบต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับ ไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรหรือเอนนี่มวยไทยนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่กับสารวัตรแกะควรกดนะครับรับรองว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแน่นอนนะครับวันนี้เจอทางด้านพลอยวิเศษ ตันขนส่งนะครับหรือทีเด็ด 99 หรืออภิชาตินะครับชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้ 116 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพลอยวิเศษตันขนส่งนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีครับก็นี่คือสไตล์การชกของเขาแล้วครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงล็อกตีอาวุธครบเครื่องหลากหลายครับทรหดและก็ยืนระยะมั่นคงนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับก็ไปชนะน็อกดูเอ็นผู้กองโอ่งครับตม4ตมนะครับเมื่อที่ 4 มิถุนายน 2565 ที่อตก3จังหวัดนนทบุรีในยกที่ 4 นะครับ แล้วก็ไปชนะน็อกธนูชัยศักดิ์เฉลียวในยกที่ 3 เมื่อที่ 16 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกเพชรสอนารายในยกที่ 1 เมื่อ 15 สิงหาคม 2565 ที่ดอนเมืองครับเรียกว่าฟอร์มสดเหลือเกินครับสดจากเต้าชนะน็อก3ไฟติดติดถือว่าไม่ธรรมดานะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพลอยวิเศษตันขนส่งกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนซาอิด เอ็นนัสลิหรือโมร็อกโกครับเมื่อที่ 18 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ชนะคะแนน2ชาติสีโอปอเมื่อ 15 สิงหาคม 2565 ที่ดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้ทางด้านเพชรน้ำหนึ่งสอวังเสือเมื่อที่ 7 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพลอยวิเศษตันขนส่งนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับหรือเอนนี่มวยไทยครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือดีครับเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงวันนี้ผมมองว่าตีอยู่ครับจัดไปอย่าให้เสียครับผมให้ไป 5 ดาวครับคู่ที่ 1 ในรายการเดี๋ยวไปดูคู่ที่ 2 ซึ่งเป็นคู่ต่อไปตามมาเลยครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นน้องชายของฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์นะครับดีกรีก็เป็นแชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทเวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้เจอทางด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวหรือเพชรขอนแก่นเกียรติจันเขียวครับดีกรีก็เป็นรองแชมป์หมาบินตัวที่ 10 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนักชกจากเมืองขอนแก่นครับวันนี้เจอกับทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ในพิกัด 123 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้ 123 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่สำหรับสไตล์การชกของทางด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเป็นมวยซ้ายครบเครื่องดักเตะดักแทงดักโต้ครับเก่าเก๋าเกมเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับส่วนสไตล์การชกของนั่นฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมครับมวยฝีมือแล้วก็คล่องแคล่วว่องไวตีหัวเข้าบ้านนะครับอาวุธหลากหลายผ่านเบอร์มวยมาดีๆครับกระดูกชิ้นโตเยอะแยะครับผ่านการผ่านมวยมาดีกว่าและก็ยืนระยะบนถนนสายกำปั้นนี้มาอย่างยาวนานนะครับฉัตรพลอยฉัตรเพชรนี่พี่น้องกันนะครับต่อสู้บนถนนสายกำปั้นนี่มายาวนานวันนี้มาเจอ กับทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนี่ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับ123 ปอนด์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับก็ไปเสมอกันกับทางด้านปืนกลไดมอนด์98 เมื่อที่ 8 กันยายน 213 ที่ธนากรสเตเดียมนะครับแล้วก็มาเสมอกับทางด้านเทพทักษิณสสอนสิงห์เมื่อที่ 30 พฤศจิกายน 263 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนสิงห์โดมทองศักดิ์ชัยโชติเมื่อ 28 พฤษภาคม 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไปชนะคะแนนปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดเมื่อที่ 30 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับทางด้านนพเดชช5พยัคฆ์เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก็ได้แค่อันดับ 2 มวยรอบม้าบินครั้งที่ 10 นะครับแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเก่าเก๋าเกมครับตีหัวเข้าบ้านวันนี้คล่องแคล่วว่องไวผมมองว่าชั่วโมงบินดีกว่ากระดูกมวยดีกว่า รู้จักวิธีเอาชนะครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับไปดูคู่ที่ 3 กันต่อเลยนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิหรือทีเด็ด 99 หรือเพชร 40,000 นักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยชอโคยุฮะอิซูซุนะครับที่ร่มเกล้านะครับวันนี้เจอทางด้านวัชรชัยหมวดดับลำปางหรือสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับนักชกจากเมืองกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 132 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้ 132 ปอนด์ผ่านฉลุยด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังหรือสไตล์การชกของทางด้านวัชรชัยหมวดดับลำปางนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพครับเข่าในเหนียวแน่นเกาะติดคิดตังครับก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับทางด้านวัชรชัยหรือเจ้าสำออยน้อยนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิกันบ้างนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวครบเครื่องเข่าในดีแล้วก็เหลี่ยมตัวดีบูดุดันครับฝีมือดีต่างหากครับฟอร์มหลังของโมฮอคเงาะบางกะปินะครับก็แพ้คะแนนไพโรจน์น้อยศรีสุเรนโยธินเมื่อ 10 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินเมื่อที่ 31 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือ 2 ฟอร์มหลังของทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวัชรชัยหมวดดับลำปางกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนเพชรศิริชัยเดชเพชรศรีทองวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group เมื่อ 17 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ได้ ที่ 3 มวยรอบศึกมวยท็อปวันมวยมันพันดุไปครองนะครับครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปินะครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีจัดไป มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาหรือเจพวรุปภูเก็ตหรือเพชรปตอนะครับนักชกจากเมืองศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับวันนี้เจอทางด้านพฤหัสน้อย TBM ยิมหรือจักรกลวิษณุกลการหรือสุขหนึ่งสิงห์ป้อมปราบครับก็ซ้อมที่ค่าย TBM ยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับในพิกัด 135 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งน้ำหนักได้ 135 ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับก็เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมสาดแข้งแทงเข่าแล้วก็มีเข่ายัดไส้มีศอกมีหมัดครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านจอมโหดชอเกตวีนานะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดอกง่ายได้ดีแล้วก็อาวุธหนักอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับแล้วก็ยืนระยะมั่นคงเป็นมวยที่มีความทรหดสูงยืนระยะดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านจอมโหดชอเกตวีนานะครับก็ไปชนะคะแนนพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อ 11 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไปชนะน็อก2ฝั่งโขง FA Group ในยกที่ 4 วันที่ 6 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ครับเป็นการชิงชนะเลิศ มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับก็ได้แชมป์ไปครองนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดชอเกตวีนานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2515 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไปชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่ดอนเมืองแล้วก็ไปชนะคะแนนออกิเนียนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับไฟล่าสุดนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมก็ออกไปที่ทางด้าน จอมโหดชอเกตวีนานะครับชอบความทรหดความแข็งแกร่งความแข็งแรงความขยันครับในการออกอาวุธและก็เป็นมวยที่ ฝีมือดีอาวุธแรงยืนระยะมั่นคงวันนี้ฟอร์มสดสดจากขั้วความเชื่อมั่นและก็ความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมีสูงนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมโหดชอเกตวีนาครับให้ไปอีก 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียขอท่านทุกท่านรวยๆเฮงๆก็รับทรัพย์กลับบ้านครับสวัสดีครับ